ชื่อวัดเต็มๆก็วัดพิพัฒน์มงคลนะครับนี่ สถาปัตยกรรมสมัย น่าจะเป็นของสุโขทัยเขาเลยนะครับ แบบสวยมากครับ ไม่เหมือนที่อื่นเลยนะวัดแบบ จะออกเป็นแนวจีนๆก็ไม่ใช่ เป็นวัดไทยก็ไม่ใช่ น่าจะเป็นแบบ เราก็ไม่รู้มากอะเนาะ น่าจะเป็น ของวัดเขาเลยอะ แบบซุ้ม เป็นแบบพญานาคมี นะครับ สวย ลายพญานาค ออกมา
ให้ลุงชัยจำทางมาวัดนี้
อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์หลังคาไล่ระดับกันแบบอืม
เขาเหมาจาก อุดรขอนแก่นยังพอมาได้ไหมมาจบบ้านเล็กก่อน ใช่ไหม
อืม
พอบ้านเล็กแล้วก็มาบ้านย่อแล้วก็มาทางนี้ พาไปกินข้าวบ้านนู่น
สวยครับ
มันถ่ายแต่มันไม่บันทึกอะที่ว่า